เนี่ยเน่ไปวงาันนีดุงิลงยบอะวะเน่ามมันบเสียก้างไรันคอบนั่นนเสียกไปตลอดเลยลุเพียงเขียวลุงตลอด फोटो <laughs> หาเดียวแอ่อนนั่นดีก